สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำซองสุ่ม TOYS นะ ตามชื่อเลยครับ เป็นแบบซองสุ่มเซอร์ไพรส์นะ ชุดนี้มีรูปตุ๊กตา รูปหุ่นยนต์ แล้วก็รูปรถด้วยนะ ไดโนเสาร์ก็มี ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวลองแกะออกมาดูเลยดีกว่า เป็นแบบฝาซิปด้วย ข้างในมีถุงซ้อนอีกด้วยนะ มีอะไรบ้างเนี่ย หมดแล้ว ชุดนี้จะเป็นชุดตุ๊กตานะนี่ไงเป็นชุดตุ๊กตา ตุ๊กตาเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์นะ อันนี้ต้องเอาไปเล่น อันนี้เป็นชุดเซอร์ไพรส์ของผู้หญิง มาดูอีกชุดหนึ่งสิ รู้สึกว่าจะไม่ตรงตามหน้าปกสักเท่าไหร่นะ ชุดนี้มีอะไรบ้าง อ้าว รู้สึกว่าจะมีพวกหวีนะน่าไง โอ้โห อันนี้เป็นรถลานผีเสื้อ อันนี้เป็นพวกเครื่องสำอางเป็นเครื่องสำอาง ตัวนี้ก็เป็นชุดตุ๊กตาเหมือนกันเลย ครับ แต่คนละลายเท่านั้นเอง โอ้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของผู้หญิงนะ ครับ นี่ผม ซื้อมาได้แค่2อันนะ แต่ผมยังไม่เห็น พวกที่เป็นหุ่นยนต์ตามหน้าปกเลย หรือพวกรถนะ ลองไปหาเดินดูตามร้านค้านะครับ ร้านขายของชำนะ20 บาทเอง คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ